ชาตินี้ก่อนตายต้องแตะโสดาบันให้ได้โยมก่อนตายต้องแตะให้ได้อย่าไปสนใจเรื่องที่ขวางหนทางความเป็นโสดาบันเพราะว่าโสดาบันเนี่ยประเสริฐแม้แต่เทียบกับพระเจ้าจักรพรรดิมีคนถามพระเจ้าว่าพระเจ้าจักรพรรดิกับพระโสดาบันใครประเสริฐกว่ากันโอ้โหเทียบสูงเลยนะ เอาพระเจ้าจักรพรรดิเลยเนี่ยพระเจ้าบอกพระเจ้าจักรพรรดิถึงแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่คำว่าพระเจ้าจักรพรรดิของพระเจ้านี่ยิ่งใหญ่มากนะโยมนะมีพระราชาแวดล้อมนะไม่ใช่ราชาธรรมดานะพระเจ้าจักรพรรดินี่นานๆจะเกิดขึ้นทีได้ลักษณะมหาบุรุษด้วยลักษณะเหมือนพระเจ้าลักษณะมหาบุรุษ32ประการทวีปของพระเจ้าจักรพรรดิอาณาจักรมหาสมุทรจดมหาสมุทรใหญ่มากได้ครองทั้งทวีปมีแผ่นดินมหาสมุทรจดมหาสมุทรประกอบด้วยแก้ว7ประการอย่างนี้ช้างแก้วม้าแก้วนางแก้วคบดีแก้วอย่างนี้นั้นผู้เจ้าบอกเลยว่าพระเจ้าจักรพรรดิถึงแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่เบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลายอาจได้เข้าถึงสุติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ถูกแวดล้อมอยู่ด้วยหมู่นางอัปสรอยู่ในสวนนันทวันเท้าเธออิ่มเอิบเพียบพร้อมไปด้วยกามคุณ5อันเป็นทิพย์แต่เวลาตายนั้นเป็นยังไงเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่รอดเหมือนกันนี่งานนี้งานกล่อยตรงนี้ตรงตายแล้วเนี่ยใช่ไหม เพราะนั้นพระองค์บอกส่วนโสดาบันแม้จะนุ่งห่มด้วยผ้าปอนๆไม่มีชายหากินด้วยกำลังของปลีแข้งแต่เธอนั้นก็พ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยไม่ต้องไปเกิดในอบายต่อไป